สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆนะครับ พามาชมต้นทุเรียนใหญ่นะครับ หลังจาก การแต่งแขนงเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พามาดู กิ่งก้านนะครับ ดูความสมบูรณ์ของใบและก็ต้นนะครับ ครับ ต้นโตนะครับ ต้นนี้อายุประมาณ ยี่สิบปีนะครับยี่สิบกว่าปีนะครับ แต่งแขนง เสร็จแล้วนะครับ ดูความ สูงใหญ่ของเขานะครับ ต้นประมาณสองคนโอบนะครับ นี่ครับ ทุเรียนต้นใหญ่ได้ทำการ ตัดยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี ต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ ห้าปีเศษนะครับ ปีที่แล้วก็ติดผล ไปแล้วนะครับ ติดผลไปแล้วหนึ่งหนึ่งปีนะครับ ติดตั้งแต่ปีที่สี่นะครับ ปีที่แล้วก็แขวนลูกไปประมาณ ยี่สิบลูกนะครับ กิ่งก้านก็ ยังเล็กอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อายุ รุ่นเดียวกันนะครับห้าปีเศษนะครับ ทุเรียนชุดห้าปีเศษนี้ได้ทำการ ควบคุมความสูงเรียบร้อยแล้วนะครับได้ตัด ส่วนบนของยอดทิ้งไปแล้วนะครับ ก็ ค่อยๆแต่งนะครับนี่ก็ถือว่ากิ่งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่งไป ปีต่อปีนะครับ ปีหน้าก็จะแต่งออกอีกนะครับ แต่งให้โล่งนะครับเพราะว่า ผมว่าทุเรียนทางใต้อาจจะต้องรออีกยอดหนึ่งนะครับถึงจะ ออกดอกนะครับ สูงนะครับต้นนี้ สูงมากครับ ดูครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้ปีที่แล้วผมไว้ลูกประมาณ แปดสิบห้าลูกหรือถึงเก้าสิบลูกนะครับ ต้นไฮไลท์นะครับ อยู่ในป่ามะพร้าวนะครับ เมื่อวานผมขึ้นไปแต่งนะครับ ถึงกับ ขาสั่นนะครับ ดูนะครับ สูงมากครับ ต้นที่เห็นเงาดำๆนั่นแหละครับ ต้นทุเรียนนะครับ ที่มีบันไดอยู่นะครับ นู่นนะครับ ขึ้นตามมะพร้าวไปเลยนะครับ ตอนนี้โดนเพลี้ยจักจั่นฝอยเล่นงานนะครับ นี่นะครับ ฉีดยาไม่ทันนะครับ ฝนตก เยอะด้วยนะครับ ฝนตกสลับแดดออกนะครับ เพลี้ยก็จะชอบนะครับ แต่เจ้าของสวนไม่ชอบนะครับ เอ่อ ทำงานไม่ได้นะครับ ดูกิ่งที่ตัดออกนะครับ ที่ผมแต่งออกนะครับ นี่นะครับ ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ มันเป็น กิ่ง ที่อยู่ติดพื้นนะครับ ไว้ไปก็กินอาหารเปล่าๆนะครับ นี่นะครับ ที่ผมตัดออกก็คือกิ่งนี้นะครับ มัน ค่อนข้างต่ำนะครับ ผมจะเลี้ยงต้นอีกต้นนะครับ ด้วยแขนงนะครับ นี่นะครับ ผมจะเลี้ยงต้นขึ้นคู่กันไปนะครับ ผมเคยทำ แบบนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็เคยติดผลมาแล้วนะครับ ในสวนนะครับ ขึ้นไปนะครับ ปล่อยให้ ขึ้นไปสักประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ตัดยอดนะครับ ได้ผลนะครับ การตัดกิ่งล่างนะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมมีเทคนิคนะ เว้นกิ่งกระโดงไว้ นะครับ แขนงที่เป็นกระโดงนะครับ สามารถเป็นต้นทดแทนให้นะครับ ดีกว่าตัดทิ้งเปล่านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุเรียนเล็ก ทั้งหมดเลยนะครับ ทุเรียนเล็กแปลงนี้ก็ ห้าหกสิบต้นนะครับ ต้นนี้เป็นก้านยาวนะครับ ก้านยาวก็ ตอนนี้อายุประมาณปีกว่านะครับ โตเร็วครับ เสริมรากนะครับ ก้านยาวครับ และนนก็หมอนนะครับ ยาวไปเลยนะครับ หมอนนะครับ ทำการเสียบข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูทุเรียนใหญ่กันต่อนะครับ นะครับ ติงแต่งแขนงนะครับ แล้วก็ ตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกต้นนะครับ ปีนี้ตัดยอดหมดนะครับ ควบคุมความสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ เพื่อนๆ เวลาตัดยอดอย่าตัด สี่เมตรห้าเมตรนะครับ ไม่ไม่ดีนะครับ แขวนลูกได้น้อยนะครับ ต้องตัดประมาณเจ็ดเมตรขึ้นไปนะครับ ก็เหมาะสมพอดีนะครับ นี่นะครับเจ็ดเมตรนะครับ อย่าตัดเตี้ยเกินไปนะครับ มาดูต้นใหญ่กันต่อครับ ตัดยอดหมดแล้วนะครับ ใบก็ค่อนข้าง สมบูรณ์ใช้ได้ครับ ปีหน้า คงจะติด ดอกออกผลให้ได้ชมกันอีกนะครับ ถ้าติดดอกออกผลเพื่อนๆจะได้ชมเป็น เป็นกลุ่มแรกนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ ทุเรียนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ภาคใต้นะครับ โอเคครับ วันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ